E-Class นะครับ 4 ประตู ไฟหน้าที่เป็น daytime คิ้วเหลืองแบบนี้ พอคิ้วเหลืองเนี่ยนะฮะราศีของรถก็ไม่จับละโคมใหม่นะครับ เบิกห้างข้างละ 96,000 สามารถอัพให้เป็นสีขาวได้ ตามท้องถนนกลางคืนนะจะเห็นว่าไฟนี่ไฟหรี่ดับไปข้างหนึ่งใครใช้รุ่นนี้อยู่ไฟท้ายดับซ่อมได้ไม่ต้องซื้อใหม่ ถอยมาถอยมานี่ฮะถอยมาแล้วนะครับ W212 E-Class นะครับรถที่เป็นตัว facelift นะครับ ตอนนี้เริ่มมีปัญหาอะไรบ้างท่านผู้ชมท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ฟังทางนี้เลยนะครับ สามารถแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่จ่ายเงินแพงๆนะครับเปิดไฟหรี่ให้หน่อย นะครับE-Class นะครับ 4 ประตู ตัวนี้เลย อันดับแรกเลย เรื่องไฟหน้าที่เป็น daytime คิ้วเหลืองแบบนี้ นี่ครับ คิ้วเหลืองนะครับ คิ้วเหลืองแบบนี้ คุณดูนะครับ พอคิ้วเหลืองเนี่ยนะฮะราศีของรถก็ไม่จับแล้วนะครับ ดูหมองคล้ำนะครับ สามารถแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่ โคมใหม่นะครับ เบิกห้างข้างละ 96,000นะโคมนำเข้าคิ้วขาวสภาพดีๆหน่อย ข้างหนึ่งก็ 50,000 อัพไหวไหมแต่เปลี่ยนคิ้วโดยใช้โคมเดิมนะครับทำคิ้วใหม่นะฮะหลอดไฟบางทีมันหลอดไฟเหลืองหมดแล้วสามารถอัพให้เป็นสีขาวได้ใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับมาแก้ไขได้นะส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนี่เจ้าปัญหาของรุ่นนี้เลยนะครับ ตามท้องถนนกลางคืนนะจะเห็นว่าไฟนี่ไฟหรี่ดับไปข้างหนึ่งเนี่ยไฟหรี่ที่เป็นเส้นๆแบบเนี้ย จะสังเกตนะรุ่นนี้ถ้าดับไปข้างหนึ่งเป็น E-Class แน่นอนนะ E-Class เนี่ยบางคันนี้ดับไปข้างนี้นี่ เนี่ยเส้นๆนี้นะมันดับหายไป เนี่ย ยอดนิยมเลยนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ไฟท้ายดับซ่อมได้ไม่ต้องซื้อใหม่ โอเคนะครับ